สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินสำหรับสถานะบล็อกปิดกั้นปิดใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานรวมกันตรงนี้นะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline จะดีที่สุดเลยนะคะเอ่อเมื่อคุณกดเข้ามาดูแล้วนะคะ เราจะไปเช็คกันก่อนว่าคลิปนี้เป็นของคุณไหมนะคะ จากพลังงานหลักที่ขึ้นมาเนาะพลังงานหลักที่ขึ้นมานะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็รองลงมาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกเนาะแล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมสรุปก็คือครบทุกธาตุแต่ว่าโดดเด่นมากๆเนี่ยถ้าโดดเด่นมากๆนะคะเอ่อจะบอกว่าเป็นชาวธาตุดินนะคะ โดดเด่นมากๆนะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่โดดเด่นมากๆนะคะเนาะรองลงมาน้ำและลมตามลำดับนะคะเอ่อความสัมพันธ์เนี้ยโดดเด่นที่สุดเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ move on ไปได้โดยยากลำบากลากยากลำบากเพราะอะไรหนึ่งพวกคุณเป็นเจ๊ดันเป็นป่าดันนะคะ เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียนกลุ่มเพื่อนสังสรรค์นะคะ พลังงานมันเหมือนกับว่ามันเหมือนยังต้องประคับประคองสถานการณ์อยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเอ่อสำหรับชาวธาตุดินอาจจะเป็นลักษณะบล็อกปิดกั้นปิดใจในเชิงโซเชียลออนไลน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ในชีวิตจริงอ่ะบางทีมันยังต้องป้วนเปี้ยนไหมนะคะ หรือยังมีภาระอะไรร่วมกันหรือเปล่านะคะ เคยเป็นแฟนกันอ่านะคะ เคยเป็นคนที่ดีต่อกันมากๆอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันก็ยากลำบากในการที่จะไปไหนจากกันนะคะ หรือเป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่มันเหมือนมันยึดติดนะคะเอ่อมันหน่วงมันอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามัน move on ไปไปได้ยากนะคะสำหรับบล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุดินนะในเคสนี้ที่ลำบากลำบากนะเออไม่ใช่ที่ลำบากหมายถึงว่าที่ที่ที่พลังงานหลักที่โดดเด่นนะคะเนาะก็คงมีเรื่องราวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เป็นการบอกจบเป็นการบอกไม่ไปต่อก็ได้นะคะสำหรับคุณกับเขาหรือว่ามันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนมันมันจบไม่ค่อยสวยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วโดดเด่นที่สุดจะเป็นเคสที่ไม่ได้ล้มหายตายจากกันไปไหนยังป้วนเปี้ยนกันอยู่ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของพลังงาน หรือในสังคมอะไรบางอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าไม่ได้ป้วนเปี้ยนอะไรกันแล้ว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องใด ๆ กันทั้งสิ้นเลย สมมตินะไม่ได้เกี่ยวข้องใด ๆ กันทั้งสิ้นเลย พลังงานอ่ะมันออกลูกเหมือนกับยังยังแอบยังแอบรอนะมันมีพลังงานในเชิงห่วงก้าง หรือว่ามีพลังงานในเชิงแบบยังเกรี้ยวกราด ยังมีความโมโหไม่ชอบใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือมีพลังงานในเชิงแบบเฮ้ยรออ่ะรอที่จะ รอที่จะ เอาคืนก็ได้ในบางเคสนะเอ้ยรอที่จะได้เอาคืนหรือว่ารอที่จะได้แบบ ที่จะได้ที่ที่จะได้แบบเอ่อมีมีอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยเออแบบพลังงานในเชิงพุ่งๆอะไรเงี้ยนะคะอ่าแอบรอว่าจะได้จะได้แบบ เอ่อปะทะอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ในบางเคสเท่านั้นนะคะ อืม อ่ะทีนี้เราจะอ่านเคสไหนก่อนอ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เมื่อกี้ธาตุไฟก็ลืมนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันยี่สิบห้าจะมีการจุดเทียนณเมตตานะคะเทียนณเมตตาได้เรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนั่นเองเนาะคนรักใคร่คนรักใคร่ผู้ใหญ่เมตตาเทวดาเอ็นดูนะคะเสริมเสน่ห์โดยตรงนะคะอ่าแล้วก็ได้ในเรื่องของอ่าความสมัครสมานสามัคคีอ่าของคนในครอบครัวอะไรแบบประเภทนั้นก็คือเสริมเสน่ห์นะคะแต่ว่าข้อห้ามจะมีคือห้ามด่าบุพการีของตัวเองและผู้อื่นนะคะอันนี้คือสายเสน่ห์เนาะอาจจะนิดหน่อยนะคะมีข้อห้ามนิดนึงนะคะก็สายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสายพุทธคุณก็ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะอิงกับบุญกรรมสัมพันธ์นะคะ คนที่จุดแล้วเห็นผลก็ลองขอรีวิวหลังบ้านได้นะคะแล้วก็ ส่วนเรานะคะถ้าเราไม่ได้รู้ว่าเอ๊ะแล้วเราจุดแล้วจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนเอาว่าเป็นการเสริมก็ได้นะคะก็สองสองสองนะคะอาจารย์จะจุดเทียนทำพิธีให้นะคะบ้านแดงแอปแดงก็ดูใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะส่วนถ้าเป็นบ้านดำต่อๆนะคะก็ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้นะคะ เอาละเรามามาต่อกันเนาะออมขออนุญาตอ่านเคสที่ดูทรงเหมือนกับยังอยู่ในกลุ่มสังคมก่อนนะเพราะมันเด่นมากนะคะเนี่ยกรณีที่พวกคุณเป็นเพื่อนกันนะคะ เอ่อเป็นคนเป็นเจ้านายกับลูกน้องเป็นเจ๊ดันกับป๋าดันนะคะ เป็นคน support ให้กำลังใจกันอ่าแต่อาจจะมีการปิดใจปิดกั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เคสนั้นนะคะ เอ่อออมมีความรู้สึกว่าบางทีอาจจะยังเห็นกันวับๆแวบๆนะเป็นข่าวสารเป็นข้อมูลนะคะผ่านเพื่อนผ่านบุคคลที่สามก็ได้นะคะหรือว่าเป็นข่าวสารเป็นข้อมูลที่ได้รู้ได้เห็นได้พบได้เจอในกลุ่มสังคมที่มีร่วมกันนั่นแหละ นะคะอาจจะยังเห็นกันวับๆแวบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะมีการนิ่งมีการวางเฉยนะคะ มีการสงวนท่าทีนะคะแล้วก็ในบางเคสก็จำเป็นต้องแบ่งรับแบ่งสู้ในสถานการณ์เนื่องจากว่าเออมันเป็นเจ้านายกับลูกน้องมันเป็นเจดันป่าดันมันก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้มันก็จะต้องแบบ ยังไงอะพยายามประคับประคองเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเกิดพวกคุณนะคะเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็มีปัญหากันนะคะเอามองว่า เออยังไงยังไงซะนะคะสถานการณ์เนี่ยมันจะยัง จะยังยังไงก็ต้องลงเรือลำเดียวกันประคับประคองกันไปแหละนะคะอาจจะไม่สามารถที่จะก็แค่บล็อกปิดกั้นปิดใจแล้วก็ไม่ได้ว่าจะเลิกหายไปไหนไงนะคะมันยังไงยังไงมันก็ต้องประคับประคองกันอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะว่ามันมีภาระมันมีหนี้สินเอ่อมันลงเรือลำเดียวกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนถ้าไม่ใช่แฟนตัวจริงกันก็นั่นแหละอาจจะเป็นด้วยเรื่องงานเรื่องการเรื่องเรียนเรื่องอะไรที่เออมันมันยังคงต้อง <clears throat> แบบถูลู่ถูกังกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยังต้องเป็นเพื่อนกันยังต้องอะไรต่างๆนะคะ อืม แล้วถ้าเกิดเป็นเคสที่ไม่มีอะไรปฏิสัมพันธ์กันเลย ไม่ได้เป็นแฟนตัวจริง ไม่ได้เป็นเจ้านายลูกน้องไม่ได้เป็นอะไรกันเลยทั้งนั้นบล็อกปิดกั้นของจริงเลยนะคะ ถามว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็อืมออมว่านะมันยังมีพลังงานในเชิงแบบ มันเหมือนมันยังไม่จบอะพลังงานมันยังดูหึงหวงเหรอ พลังงานมันยังงอนยังดราม่ายังอะไรกันอยู่เลยอะนะคะ แล้วด้วยไพ่ใต้สำรับ Six of Swords อะจริงๆอะมันเหมือนกับ มันเหมือนกับมีคนพยายามจะลืมเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีนะคะ เพื่อให้ยังได้ประคับประคองกันไปต่อได้ หรือมีคนพยายามที่จะจะไป แต่ว่ามีคนยังไม่อยากให้ไป อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ พลังงาน อืม บล็อกปิดกั้นนะคะธาตุดิน อ่ะงั้นดูหน่อยสิ ชาวธาตุดินนะคะ บล็อกปิดกั้นปิดใจธาตุดิน เขาอยากให้มีการปลดบล็อกแล้วกลับมาหากันหรือเปล่า เขาอยากให้ปลดบล็อกแล้วกลับมาหากันไหมคะ เขาอยากให้ปลดบล็อกแล้วกลับมาหากันไหม มีไพ่ชาวมีนนะคะ มีไพ่ชาวกันย์ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักไหม เขาอยากให้ปลดบล็อกแล้วกลับกลับมาหากันไหม คือเอามาว่าถ้ามันเป็นเรื่องอนาคตที่มีร่วมกันน่ะ คือเขาก็คงจะโฟกัสเรื่องนั้นเนาะ คือมันก็ควรจะต้องปฏิสัมพันธ์กันไหมอะมันมีเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์อะมันมีอนาคตอะไรบางอย่างร่วมกันมันเอ้ยมันก็ต้องไปต่อในสิ่งนั้นไหมมันก็ต้องโฟกัสเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เรื่องอนาคตที่มีร่วมกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอออาจจะอยากให้อยากจะเขาอาจจะอยากบอกว่าเอ้ยดินเนี่ยเราต้องโฟกัสเรื่องนี้สิผลประโยชน์ อนาคตที่เรามีร่วมกันเนี่ยอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องอนาคตที่มีร่วมกันใดๆทั้งสิ้นเลยน่ะถามว่าเขาอยากให้ปลดบล็อกแล้วแล้วแล้วกลับมาหากันไหมเอามองว่าเขาน่าจะอยากอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะอยากอยู่สงบสงบนะคะอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะอืมเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีอะไรที่มันน่ากังวลเกินไปนะคะเราเข้ากันได้ยากมันเป็นการคบซ้อนหรือว่ามันลำบากเรื่องระยะทางอะไรอย่างเงี้ยบล็อกปิดกั้นธาตุดินเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณไหมคะเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาดินไหมเขาจะเป็นฝ่ายกลับมาหาดินไหมโอ้มีไพ่ชาวมีนเอาว่าน่าจะห่างมากกว่านะคะห่างเนาะอืมห่าง Hangman นะคะแม้ว่าเขาจะมีพลังงานในเชิงเหมือนเสียความรู้สึกเสียใจหรือเสียดายอย่างไรก็ตามแต่ออมว่าเขาเหมือนจำเป็นต้องรักษาระยะห่างกับคุณนะคะอืม จำเป็นต้องรักษาระยะห่างก็เลยอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นฝ่ายกลับมานะคะ เป็นฝ่ายอดทนเพื่อรักษาระยะห่างนะคะ แล้วเขาคาดหวังให้ดินกลับไปไหม บล็อกปิดกั้นธาตุดินเขาคาดหวังให้คุณน่ะกลับไปหรือเปล่าเขาคาดหวังให้คุณกลับไปไหม อืม คืออันเนี้ยโดดเด่นเนาะถ้าเกิดพวกคุณนะคะมีเรื่องผลประโยชน์การงานการเงินร่วมกันออมมองว่าเขาก็คาดหวังอยู่อะเออ นะมันมันไม่สามารถเป็นความรักได้เธอเราต้องอยู่กันเพื่อ สมมติภาพลักษณ์ทางสังคมเพื่อการเพื่องานเพื่อธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ อาจจะต้องใช้สมองไม่ใช้หัวใจไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย นะก็แสดงว่าถ้าพวกคุณนั้นมีอะไรบางอย่างร่วมกันอะเนาะ นะคะสังคมการเรียนการงานผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ร่วมกันเขาก็อาจจะบอกว่าจำเป็นก็ ก็ก็กลับมาแต่ว่ามันก็ไม่ต้องกลับมาในเชิงเป็นเรื่องอารมณ์ความรักความรู้สึกสิอะไรเงี้ยก็ใช้เหตุใช้ผลกันอะไรเงี้ยนะคะ อืมถ้าเป็นครอบครัวก็กลับมาเป็นครอบครัวกันแต่ต้องมีเหตุมีผลนะอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง อืม แล้วทิศทางแนวโน้มนะคะโอกาสที่บล็อกปิดกั้นธาตุดินจะได้กลับมาหากันนั้นมีไหมคะ บล็อกปิดกั้นธาตุดินโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาหากันค่ะ มีไพ่ชาวการวันอังคารพิจิกเมษโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาหากัน มีไพ่ชาวเมษนะคะ เอาว่าน่าจะเป็นอิสระเนาะ คือถ้าเกิดมันไม่สามารถดีลกันได้อะเช่น ไม่สามารถดีลกันได้ว่าพวกเราไม่ผูกมัดกันนะคือเอามาว่าไม่ได้กลับแน่เพราะ The Emperor นี่คือ มีคนไม่ยอมหรือมีคนแบบมีอีโก้อยู่ตรงนี้มีคนวางเฉยหรือนิ่งเฉยหรือเย็นชาอยู่ตรงนี้ ต้องการควบคุมความสัมพันธ์เช่นกลับมาแล้วต้องให้อิสระกันนะคะกลับมาแล้วเราต้อง มามาร่วมโปรเจกต์ร่วมงานกันแบบกลับมาแล้วพวกเราต้องมามั่นคงกันในเรื่องของการเงินการงานอะไรแบบนี้ก็ได้ไงมันต้องมีการตกลง ที่แบบทั้งสองฝ่ายอะนะคะ เออถ้าตกลงกันได้อ่านะคะ ยอมมีคนยอมยอมที่จะอยู่แบบ friend with benefit ยอมที่จะอยู่แบบ เฉพาะเรื่องโปรเจกต์เรื่องเงินเรื่องความมั่นคงการงานอะนะคะ หรือมีการตกลงกันได้ว่าจะยอมให้อีกฝ่ายนั้นควบควบคุมสถานการณ์นี้โดยเบ็ดเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ไม่แน่นะคะ เพราะฉะนั้นออมมองว่าน่าจะลำบากหรือหรือยากเหมือนกันนะเพราะว่าดีลเนี้ยมีคนไม่เล่นด้วยนะเออ มีคนไม่เอาไม่รับดีลมีคนไม่เล่นด้วยอืม อ่ะเรามาดูข้อความหน่อยสิ บล็อกปิดกั้นธาตุดินเขามีอะไรอยากจะบอกคุณ บล็อกปิดกั้นธาตุดินเขาอยากบอกว่าเขาซ่อนอยู่เบื้องหลังวัตถุอ่ะ เออคือเขาไม่ได้เป็นตัวตัวเองเขาเอาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆมาบังหน้านะ เขาไม่ตอบโต้เขาไม่ได้ตอบโต้อะไรใครนะเวลามีคนพูดถึงคุณอย่างที่บอกสมมุติว่าคุณสังคมร่วมกันใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เมาท์มอยหรือเขาไม่ได้ตอบโต้นะอะไรอย่างเงี้ย การได้อยู่ใกล้ๆชาวธาตุดินมันทำให้เขาเคลิ้มหรือว่าหลงไหลค่ะ อาจจะเวลาได้อยู่ใกล้ๆกันแล้วหลงเสน่ห์คุณแพ้เสน่ห์คุณนี้ก็ได้เนาะ เขาบอกว่าเขาหวังจะได้แชร์ข่าวดีของเขากับคุณก็ยังหวังอยู่ว่าอาจจะแบบได้ส่งข่าวถึงกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบ ตัดขาดขนาดนั้นมีข่าวคราวอะไรก็เออเผื่อจะส่งถึงคุณเขามองหาคุณทุกที่เลยนะคะตั้งแต่บล็อกกันไปนะคะใต้สำรับ เขาบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่ค่อยถูกที่ไม่ค่อยถูกเวลาสักเท่าไหร่ นะคะอืม เพราะฉะนั้นแสดงว่าในบางเคสถ้าเกิดมีข่าวคราวอะไรเขาก็คงจะส่งข้อความถึงคุณแหละเนาะ นะคะก็ประมาณนี้นะชาวธาตุดินเอ่อใครที่สนใจจุดเทียนณเมตตานะคะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะเดี๋ยวเราจะจุดกันยี่สิบ เอ่อยี่สิบสองสิงหาสองพันยี่สิบห้านะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อหลังบ้านได้นะคะวันนี้อำลาไปก่อนนะบ๊ายบาย